สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้นะคะ พี่กวางนะคะ จะมาให้ของขวัญวันคริสต์มาสกับซันตี้นะซันตี้เฌอแตม
ฉันต่อ
ซันต้อเออเป็นซัน เป็นซันต้อไปแล้วแม่ก็จะให้ของขวัญคริสต์มาสเฌอแตมนะ เพราะว่าเฌอแตมเป็นเด็กดีนะคะซันต้าก็เลยจะมาให้ของขวัญนะ
ฮันโต
อ่ะซันต้อก็เลยจะให้ของขวัญซันตี้เนาะ โอ้โห อยากได้เปล่า อยากได้ไหม
อยากได้ทำไง
ขอบคุณค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ
เอาค่ะ
อืม
เฌอแตมอยากได้อะไร
จุ๊บที
คือดันไม่ดีไม่ได้ดูนะเดี๋ยวแค่ทำให้แล้วก็พอ
เออเหรอ
เฌอแตมอยากได้อะไร
อยากได้อะไร
ไม่รู้
<laughs> ลองเปิดดูไหมว่าอะไรจะถูกใจเฌอแตมไหมนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราเฌอแตมมีอะไรให้แม่
มีอะไร
หอย
ไหนคะ
หอย
หอย
หอยนี่นะคะเฌอแตมก็มีหอยมาให้แม่เป็นของขวัญวันคริสต์มาส
แล้วก็ของพ่อ
เออขอบคุณค่ะ
แม่แม่อันนึง
พ่ออันหนึ่ง
พ่ออันนึง
และแค่ได้อันหนึ่ง
อ่า
อ๋อมีมีคนละอัน
อ่า เฌอแตมแจกหอยนะคะ <laughs> ไอพ่อหอยพ่อกับแม่
เพราะว่า
หอย
เราทุกคนน่ะ
เออ เราทุกคน
หนึ่ง ทุกคน
อ่า
หนึ่งสองสามก็เลยให้หอย สามอัน
อ๋อ อ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะถูกต้องอ่าเก่งมากอันนี้ก็เป็นของเฌอแตมให้เฌอแตมเป็นเด็กดีนะคะ
เออ มีคนละอันนะ
ใช่
อ่ะ
อ่า
แล้วก็มีหอยอยู่แล้ว
อ่ะเฌอแตมก็มีหอยอยู่แล้ว
โอ้โห
เอาแกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลย
เก็บตรงไหน
ดูสิเธอจะชอบ
ฉีกได้เลย ฉีกเลยแกะเลย
ต้องเก็บแบบไหน
อ่าแกะเลย โอ้แม่คุณ
ปราณีต ปราณีตเก็บไว้เหรอลูกสกอตเทปนะ
ดึงเลยตื่นเต้นดึงเลย
ดึงเลยดึงเลยเออโอ
ว้าจะออกแล้วอีกอีกหนึ่งสองสามเฮ้ย
้ เออ
เฮ้ย
เออเออ
เอาเลยเอาเลย
เออ
ฮะ
ติดมือลูก
เอาแล้วออกให้ ต่อแล้วต่อแล้วอะไร
ให้ตามใจเราให้ไม่แกะให้ แต่ทำไมมีรูปแบบป้าแบบว่าผิด
ก็จะตามชอบเปปป้าพิกแม่รู้
อ้าว
เอาแกะเลย
เป็นยังไงล่ะดูลูก
แต่ว่า
โอ้
อะไรอ่ะถ้าว่าผิดอะไร
เปปป้าพิกชอบไหม
ก็พีไง
แต่ว่าจะมีอีก
อ่ะ
จะมี
อ๋อ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมลูก
แต่ว่าเก็บคนนี้
อ่า
แก
อ่าแกะเลย
โอ้แกะแล้วเล่นยังไงเล่นให้พี่เขาดูหน่อยนี่แน่อะไรไหนพี่เขาอยากเห็นแล้วลูก
แบบว่าไป
Peppa Pig
แบบว่าพี่เชฟ
Peppa Pig Chef นะคะ
เชฟอ๋อเป็นเชฟ
เราได้อันนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้เฌอแตมอยากได้ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหม
นี่อันนี้อันนี้มันเป็น
เป็นบ้าน
อะไรอ่ะ
อ่ะให้พี่ๆดูหน่อยนะ นี่นะคะ เซตนี้ เซตนี้จะเป็นเซต Peppa Pig Kitchen นะคะ ก็คือจะมีแม่เปปป้ากับกับตัว Peppa Pig ทำเค้กเดี๋ยวแม่ให้ดูนะ ที่เฌอแตมพูดเมื่อกี้ก็คือตัวนี้สนามเด็กเล่นที่มีชิงช้านะคะ เพราะว่ามีชิงช้าของจอร์จแล้วก็มีเปปป้าเล่นอยู่ ก็จะเป็นพวกเซตต่างๆนะ แกะเลยไหม
แกะเลย
แกะเลยโอ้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 
เอ้ยแกะเลย
แอม
หอยหล่นแล้วลูกหอยหล่น
หอยหล่นของแม่
หอยแม่หล่น
หอยแม่หล่น
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ยนะของเฮียแจม
อ่า นั้นหอยแต้ม
ของพ่ออยู่นี่
อ่า บ้านเรามีหอยคนละตัวเนาะ
ที่บ้านเรา
อ่า
เฌอแตมนี่ชอบ Peppa Pig เลยใช่ไหมลูก
ถ้าเธอจำชอบแบบว่าพิงมากเธอจะไม่ได้ ไม่ได้ดูคนอื่นเลย
อ๋อใช่เวลาว่างๆทีไรเฌอแตมก็เปิด Peppa Pig ดูตลอดเลย
เฮ้ยบอบี้พิกนั่งหนู นั่งหนูเหมือนกัน
ไหนชื่ออะไรแนะนำแนะนำพี่ๆเขาซิว่ามีชื่ออะไรบ้าง
เราจะมีแบบมอบี้พิกแล้วแต่เรามีแบบว่าพิก
มี Mommy Pig แล้วก็มี
เชฟ
Peppa Pig Chef อืม
และเรา แม่เป็นของแบบว่าพิกจะไป จะปีบ
ปิดตู้เย็นนะคะ
เย็น
อ๋อ เอาตู้เย็นให้พี่ๆดูได้ไหม ในตู้เย็นมีอะไร อ่า เปิดตู้เย็นให้พี่ๆดูหน่อยนะ
โอ เค มี นี่ เป็นแบบนี้เคยเห็นไปแก
อ่าให้แม่ให้ยื่นนะ นี่นะคะ เป็นเขามีตู้เย็นมา
ว่ามีพริก
ตู้เย็นปิดได้นะ
แบบ
นี่
บาพริก
เออ นี่
มามีพริก แบบบา
มีตู้เย็น
พริก
มีเตาอบ
แบบพริกฮะ
ที่อบเค้กอยู่นะคะแล้วเขาก็จะข้างบนเป็นเตาทอดนี่
แบบพริก
เขาก็จะมีกระทะทอดไข่มา มีเค้กช็อกโกแลต เฌอแตม
รถ
เฌอแตมจะเป็นเปปป้าหรือเป็นแม่เปปป้า
จี จีจี
แม่เป็นแม่ดีกว่า
เพราะอะไร
เพราะว่าแม่เป็นแม่ ใส่ถุงมือ อุ้ยอ้อย เอ๊ะ เปปป้าเขาร้องไงนะ
ไอ้ ไอ้แบบว่าพี่ไอ้ไอ้ในบ้านเดือดร้อนที่มันเป็นพี่ได้ตีผี
ไอ้ อืม เขาคุยกันอย่างนี้ แล้วแม่ต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ้าว
ให้
ช็อกโกแลตแคท
ให้เปปป้า มามีมีเค้กช็อกโกแลตมา
แต่เขาก็เขาก็เฉยและ เขาก็ถ่ายเข้าไปในด้วย
โอ้ กินเค้กไม่หมดเก็บใส่ตู้เย็นดีกว่า นี่เราก็เก็บเค้กไปหนึ่งชิ้น
ติ๊กติ๊กเราไม่เสร็จ อ้าวกินแค่ไม่ไหวใช้ชื่อนาฬิกา
แม่ทอดไข่ให้นะเปปป้า
แอบใส่ตู้เย็น แอบใส่ตู้เย็นแอบใส่ตู้เย็น
เปปป้า ไข่ดาวเสร็จแล้วจ้ะ
ไม่ได้ กินไม่หมดแอบใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นอีกแล้ว
เย็น
เปปป้า มาเมียเปปป้าทอดดีกว่า แม่ทอดเบคอนหมูแล้ว เสร็จแล้ว
แล้ว แปลว่าร้อน
เปปป้าร้อนก็เข้าไปอยู่ในตู้เย็นเลยลูก ทำไม อันเนี้ยแม่ให้เฌอแตมเป็นของขวัญคริสต์มาสนะเพราะว่าเฌอแตมเป็นไง
ดี
เป็นเด็กดีนะคะเชื่อฟังพ่อแม่ใช่ไหมใช่ป่ะ
ได้
หืม ไม่งอแงไม่เกเรใช่ไหมเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือ <laughs> น้องๆทุกคนก็ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะ ทำไมหรอ ทำไมพี่ๆเป็นเด็กดีก็ดีแล้วไงลูก แล้วใครได้อะไรเป็นของขวัญนะคะมาคอมเมนต์บอกแม่กันหน่อยนะคะแม่ก็อยากจะรู้นะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็
แม่ที
Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืม กด Subscribe Channel นี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่กับเฌอแตม
เธอแตม
ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs>
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ